สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนมีของทางช่องแมนทีวีนะฮะในวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้ครับพบกันเป็นประจำทั้ง 5 วันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ตั้งแต่ 5 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะฮะกับผมตูนวรัตน์พี่พงษ์และวันนี้แขกรับเชิญของเราคุณเด่นอยุธยา สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด่นครับ
เป็นอะไรกับคุณยาวอยุธยา
เฮ้ย
<laughs> เห็นนามสกุลเดียวกัน
ตายแล้ว
แหมวันนี้คุณเด่นจะมาคุยถึง5พระเกจิชื่อดัง
ใช่
แห่งเมืองอยุธยา เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ
เป็น เซียนหนุ่มผู้เชี่ยวชาญพระทางสายทางอยุธยาเลยเพราะเป็นคน
จังหวัดบ้านเกิด
อยุธยา
ที่พยายามสืบเชื้อสายว่าทันกันไหมอ๋อมีอยู่ในนี้ด้วย
มีหลวงพ่อปานด้วยเนี่ยเห็นไหม บ้านน้องตูนเลย
แต่ไม่ได้อยู่1ใน 5ใช่ไหม
1 ใน 5นี่แหละครับรวมๆกันไปนะ
รวมๆกันไปซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันนะครับว่ามีองค์ไหนบ้างจะใช่ที่คุณผู้ชมรู้จักหรือว่ามีอยู่ในครอบครองเหมือนกันหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นไปชมสารคดีจากกรมศิลปากรในชุดคันช่องส่องไทยเชิญชมครับสารคดีชุดคันช่องส่องไทยจากกรมศิลปากรกันด้วยนะครับก่อนจะมาคุยกับพี่เด่นอยุธยาเรื่อง
ครับ
<coughs> พระปั๊มห้าเสือ
พระเหรียญปั๊ม
เหรียญปั๊ม
อ่า
ห้าเสือแห่งอยุธยาว่ามีองค์ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาตอบ
อ่า อ่า
SMS เมื่อวานนี้จากคุณผู้ชมกันก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ
ครับ
อยากได้พระปู่สวงคุณโรจน์ศรีสะเกษครับ
ครับผมก็ส่งที่อยู่มาเหมือนเดิมเนาะ
ครับอุ๊ยอันนี้ไม่ต้องร่วมสนุกเลยส่งที่อยู่มาได้เลยเหรอ
นะฮะ ให้เลยให้เลย
ใจดี
ง่ายง่ายเราง่ายๆไปเลย
คุณใจดีมากเลยคุณธานนท์
นะ ไม่เป็นไร
ครับ
มีคนใจดีกับผมอีกนะ
เหรอฮะ
เนี่ยข้างๆเนี่ย
วันนี้อย่าบอกนะว่าจะมาแจก
ใจดีมากๆเลยคนนี้เอ้ยถูกใจแจกเลยนะ
<laughs> เงียบเลย เงียบเลยไม่พูดต่อเลย
โอ้
ขอเชิญร่วมงานกินเจ 14-23 ตุลาที่มูลนิธิสว่างจันยาธรรมสถานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
<laughs> ครับผม
ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่ที่บุรีรัมย์ไปร่วมงานกันได้นะฮะหลวงปู่สุดวัดกาหลงไปทางลาดกระบังใช่ไหมป้าต้อย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อยู่ไหนอ่ะ
หลวงปู่สุขวัดก็หลงไปทางสมุทรสาคร
คนละทางเลยป้าต้อยนะ
ครับผลไปทางคนละทางกันเลยฮะ
ครับป้าต้อยลาดกระบังที่จอดสุวรรณภูมินะป้าต้อยนะเดี๋ยวจะอ้อมไปไกลไปหน่อยออกเส้นพระราม2นะครับป้าต้อยครับอยากได้รูปถ่ายแม่ชีบุญเรือน
อันนี้ไปทางนู้น อ่า อ่า จัดให้ครับผมส่งที่อยู่มานะครับ
ครับพระขุนแผนหลวงปู่สวงมีบูชาไหมครับ
มีครับมีบูชาครับติดต่อมาได้เลยนะครับ
พุทธคุณ เท่าไหร่
พุทธคุณอ๋อพุทธคุณไม่แพงครับผมพุทธคุณอยู่หลักพันพุทธคุณครับพันต้นๆ
ถามแค่นี้ ครับผมเหรียญหลวงพ่อเงิน6รอบดอนยายหอมเท่าไหร่ครับ
ครับผม อ๋อนี่ตอบไป8รอบแล้วนะครับ
อ๋ออีกสักรอบแล้วกันเป็นรอบที่9
รุ่น6รอบเด่นพอรู้ไหมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่น6รอบ
พี่เด เลยถามกันสดๆอย่างนี้
จริงๆแล้วความรู้สึกเราว่ามัน
ไม่มีเตรียมเติมอะไรทั้งสิ้น
ไม่ใช่เอาแต่เด่นผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อครับ
นะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่เราต้องตอบไปก่อนว่าอยู่ประมาณพันๆหลักพันพุทธคุณนะฮะ
ตกลง ครับ โอเคอันนี้มีถามอาจารย์ หยกมาเดี๋ยวยกยอดไว้ถามอาจารย์หยกวันพุธไฝอยู่ในหัวคิ้วสีน้ำตาลดีไหมพี่พงษ์อาจจะดูให้ไม่ได้ในเรื่องนี้รอพุธหน้าก็แล้วกันนะฮะ
ครับผม อันไหนฮะว่า ดูให้เลยผมถ่ายทอดเนอไฝอยู่ที่หัวคิ้ว
เฮ้ยจริงเหรอ สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ดีไหม
สีน้ำตาลถ้าเป็นสีน้ำตาลใสๆไฝดีอยู่คิ้วซ้ายคิ้วขวา
ไม่ได้บอกมา
ถ้าเป็นคิ้วขวาก็ เป็นเสน่ห์ยักคิ้วให้สาว
อ๋อถ้าคิ้วซ้ายล่ะ
พูดเล่นเนี่ยเอาเราเริ่มมั่วแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่บ้านเลขที่45ผมว่าดีนะเพราะว่าเลข45เนี่ยรวมกันได้ 9 ใช่เป็นมงคล
ครับ โอ้นี่เป็นมงคลแต่ว่าเรื่องไฝเรื่องคิ้วเดี๋ยวรอจันหยกวันพุธหน้านะครับเมื่อกี้อย่าไปใส่ใจอย่าไปเชื่อเดี๋ยวบางคนไปเชื่อแล้วไปบอกต่อเดี๋ยวได้รับความรู้ผิดนะฮะอยากให้นำเรื่องหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอชัยนาทมานำเสนอครับพี่พงศ์ครับ
ใช่ ครับผม <laughs> เออ ครับครับ รู้จักไหมครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ
ไม่รู้จัก
นี่พี่เด็ดเขาอยู่อยุธยา
ครับผมเดี๋ยวจะติดต่อผู้เชี่ยวชาญมาให้
ครับ
นะครับผมครับ
นี่แล้วก็วันก่อนเราคุยเรื่องทำบุญบอกใช้บ้านเป็นวัดสิคะจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเราทำวิธีนี้ปฏิบัติมาตลอดเลย
อ๋อเป็นยังไง
หมายถึงแบบตั้งจิตภาวนาอยู่ที่บ้านไม่ต้องรอนั่งสมาธิต้องไปในโบสถ์เท่านั้นอยู่บ้านอยู่หน้าพระอยู่หน้าหิ้งหน้าห้องพระทำได้หมด
สวดมนต์ ใช่ถูกต้องแหมมีเป็นไอเดียที่ดีเลยนะ
ครับผม ดีมากก็
ผู้ชมคนท่านผู้ชมที่ส่ง SMS ข้ออันนี้มา
ครับขอบคุณมากเลยทุกข้อความและวันนี้ส่งได้เหมือนเดิม
ครับผม
4123304 นะครับนี่ฮะส่งมาขอบคุณพี่พงศ์คุณเอมหาชัยได้ของแล้วนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดีด้วยแล้วขอบคุณมากครับ
ครับผมมาขอประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับพี่เด่นหรือว่าคุณจิรวัฒน์ศรีสุขพงศักดิ์เนี่ยเข้าสู่แวดวงพระได้ยังไงครับ
อืม เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลยก็เป็นนักสะสมก่อนนะครับ
เริ่มเลย
ครับ
เหรอฮะ
เป็นนักสะสมอยู่ที่จังหวัดอยุธยา
เด่นเป็นคนอยุธยามาตั้งแต่กำเนิดเลยฮะ
ถ้ากำเนิดเลยผมเป็นคนอ่างทอง
อ๋ออยู่อ่างทอง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ฮะ
แต่ว่าผมก็ย้ายมาอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
20 กว่าปีแล้ว
ครับอ๋อเรียนอยู่ที่นั้น
เรียนอยู่ที่นั้น
ได้เห็นบอกว่าเป็นรุ่นพี่ของ
เรียนโรงเรียนเดียวกัน ใช่อยุธยาวิทยาลัยโรงเรียนเดียวกันเลย
น้องตูนด้วย อ๋อโปรโมทหน่อยสิแหม มีคนเก่งๆนะอยุธยาวิทยาลัยเนี่ย
แล้วต่อแล้วจากเรียนโรงเรียนตอน
และไงต่อครับ
ก็
มัธยมแล้วเริ่มสะสมตอนไหนครับ
มาเริ่มสะสมตอนอายุม.3
อ๋อชอบพระตั้งแต่ตอน
อุ้ยหมอเด็กมาก
ชอบพระแต่ว่าดูไม่รู้เรื่องหรอกครับดูไม่เป็นหรอก
ม .3 เอาแล้วใช้ยังไงทำยังไง
ก็เขาเอาพระที่บ้านไปให้เซียนที่แบบอยู่แถวบ้านเนี่ย
ที่ไว้ใจได้
ที่ไว้ใจได้เขาชม
อ๋อ
แล้วเขาก็
พระที่พ่อเด่นเก็บมาเหรอครับสะสมอ๋อส่วนมากจะเป็นแม่
พ่อแม่ ผมชอบใช่ครับ
แค่ให้ดูเฉยๆใช่
ครับผม
ให้ดูเฉยๆไม่ได้เอาไป
ไหมไม่ได้ไปปล่อยนะ
คือเอาไปเช็คว่าแท้ไม่แท้อย่างเงี้ย
ปล่อยครับ ไปเช็คว่าแท้ ทำไมเขาดูแบบดูปุ๊บวางปุ๊บแล้วก็เสือกทิ้งเลย
เสือกทิ้งหมายถึงอะ
แบบว่าไม่ดูแล้ว
อ๋อหนูนึกว่าเอาเสือกของเราทิ้งอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เสือกคือใสออกมา
อ๋อใส่
ใส่ทิ้งเลย
ครับเสือกใสเสือกใส
ไว้บ้านนอกอ่ะพูดเสือกอ่ะกรุงเทพหน่อยดิเรามาอยู่กรุงเทพแล้วคือเขา
ไถออกมา
ผลักเราทิ้งไปเลย
เขาผลักเราทิ้งเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็เหมือนในตำราเพราะเราเริ่มซื้อตำรามาดูตั้งแต่ม.1 ม .2
อ๋อซื้อหนังสือมาดู
แล้วฉันผิดตรงไหน
ใช่ เฮ้ยมันเหมือนกันในรูป
อ่า
มันผิดตรงไหนเราก็เลยเริ่มอยากจะดูพระ
อ่า อ่า
เป็น
อ๋อ
แล้วศึกษายังไง
แล้วไงใครเป็น
ก็เลย
ครับพี่เด่น
อาจารย์คนแรกรู้ว่าเข้าไปหาใคร
ท่านเป็นพระครับ
อ๋อเป็นบวชเป็นพระ
เป็นพระ
ที่ไหนฮะ
วัดป่าโมก
อ๋อแต
อ่างทอง
อ่างทอง่แต่ว่าบางที
รู้ว่าท่านดูพระเป็น
อยู่พระเป็นคือผมพอเวลาผมปิดเทอมเนี่ยผมจะไปอยู่ที่อ่างทอง
ครับ อ๋อ
เพราะมีเพื่อนอยู่ที่นั่น
เหมือนไปเรียนวิชาจากท่าน
ไปเรียนวิชาใช่ครับ
เอาแล้วทีแรกรู้จักท่านได้ไงล่ะ
เป็นอาของเพื่อนแต่รู้ว่าท่านเล่นพระคือเพื่อนเนี่ย
อ๋อครับ
ให้เอาข้าวเขาเรียกอะไรนะ
ถวายภัตตาหาร
ถวาย
ถวาย
ถวายประทาน <laughs> คือข้าวเอามาถวาย
ถวายหลวงน้าครับแล้วก็จะมีคนไปนั่งดูพระไปชมพระกัน
หลวงอาหลวงอา อ๋อ
ผมก็เลยอยากศึกษา
อืม
ครับ
ก็เลยไปหาแกที่กุฏิทุกวันช่วงปิดเทอมก็เลย
อืม
อ่า
เริ่มเช่าพระแกด้วย
อ๋อขอเช่าพระ
ขอเช่าแต่คือเป็นหลักร้อยหลักอะไร
ตั้งแต่ตอนม .3
อ่า
อย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกๆเท่าที่เด็กพอจะได้
คือพื้นฐานก่อนพื้นฐาน
ถูกๆหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง
อ่าอ๋อ
1,500อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้พระเนื้อดิน
แล้วตอนนั้น1,500กับเด็กม.3เมื่อตอนยุคสมัยปี36 37ไม่น้อยนะพี่เด่นนะ
ไม่น้อยครับไม่น้อยครับ
ร้านพี่เด่นมีฐานะ
อ๋อนี่คือเอาตังค์ที่บ้านมา
ก็เอาตังค์พวกเงินตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เอี
อ๋อเงิน
ไอเอีย
ยเก็บ
พิเศษ
นะฮะ
สะสมเป็นคนที่มัธยัสถ์
ครับ
คือ
ซื้อบางทีก็เลยเริ่มซื้อแล้วก็ดู
อ่า
แล้วก็มาเปรียบเทียบ
อ่าฮะ
มันก็เลยเริ่มจดจำว่าอย่างเงี้ยแล้วเกี่ยวกับเราเห็นพระบ่อย
เปรียบเทียบกับอะไร
อ๋อ
เปรียบเทียบกับหนังสือ
อ่
แต่เรา
เปรียบเทียบ
า
เชื่อหลวงอาเลยว่าพระจากหลวงอาเนี่ยต้องแท้แน่นอน
ว่าแท้ ต้องแท้
แล้วเราเคยเอาไปพระหลวงอาเนี่ยเราเคยเอาไปเช็คเซียนอื่นใครคนอื่นไหมที่พอเป็นพระเหมือนกับลองอ่ะเราอาจจะแบบเฮ้ย
เออ recheck
เคยครับเคย
เขา มีเหมือนกับว่าคนอื่นเขาเช่ามาเยอะเช่าคนคนเดียวแล้ววันหลังสงสัยแล้วเฮ้ยเขายัดของปลอมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเคยไหม
แล้วเป็นไงบ้าง อืม ขอเทียบหน่อย
เคย
เคยแล้วเป็นไงผล
แล้วเป็นไงฮะ
ก็บางทีคือความเป็นเด็กอ่ะเราเชื่อคนคนนั้นแล้วอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เราก็จะเชื่อ
อ๋อ
บางทีก็มีคนบอกว่าตรงนี้มันไม่แท้นะ
อ่า
แต่เราก็เชื่อแต่ด้วยวันและเวลาของเราเองที่มันเริ่มเรียนรู้ด้วยเอง
ครับ สะสม เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ว่าบางทีมันก็มีบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
อ๋อเหรอ
นะเอามาเริ่มมาเอ้ยอันนี้มันไม่ดีก็แต่ว่าท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะ
ฮะ อ่าครับ
แต่ก็ถือว่าท่านเป็นครูคน
อ๋อ เออ
เป็นครู
แรก
จริงๆอ่าใช่ใช่
คนแรก
พระคุณที่ได้มายังไงก็คุ้มค่า
ถูกน้องตูนพูดถูก ถูกต้องเขาถือว่าท่านเป็นครูคนแรกที่ทำให้เราได้ดูพระแท้ใช่ไหม
อืม ครับไม่งั้นเราอาจจะไม่มี
ใช่
อ๋อ
วันนี้ก็ได้
แล้วหลังจากนั้นมายังไงฮะ
ก็เริ่มมาเข้าตลาดหน้าวั
หน้าวังที่ไหน
งจันทร์เกษมที่อยุธยา
อยุธยาเขาจะ
อ๋อ
เริ่ม
เรียกหน้าวัง
อ๋ออ๋อ
รู้จักคนเยอะมากขึ้น
พวกเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
พวกเซียนพระ
ครับ
ครับผม
ก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนแต่จริงๆผมจะเป็นเหมือนเขาได้อะไรเขาจะมาส่งผมมากกว่า
ครับ
เดี๋ยวตอน
อ๋อก็เหมือน
ผมเริ่ม
นั้นพี่เด่นอายุประมาณเท่าไหร่ช่วงตลาดหน้าวัง
ก็
ตลาดหน้าวังประมาณ 20
อ๋ออันนี้โตขึ้นมาอีก 5
คือโตแล้ว
โตละโตละ
ปีแล้ว
นี่ตอนนั้นยังเรียนอยู่ด้วยป่ะ
เรียนครับ
เรียนอยู่ด้วยแต่ว่าเปิดโต๊ะเลยรับซื้ออย่างเดียวรับเช่า
เรียนด้วย คือผมชอบเมื่อก่อนผมจะชอบพระกุสนิมแดงมาก
อ๋อพระกุ
พระที่ใฝ่ฝันคือพระร่วงถ้าเป็นเหรียญก็คือเหรียญพ่อกั่นวัด
พระ
เพราะอะไรต้องเป็น
พญา
โอ
พระกรุสนิม้แดงที่ชื่นชอบ
คืออาจารย์ชัยเนี่ยอาจารย์ที่อยู่ที่เป็นพระเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ครับ
ท่านเป็นคนเล่นรักพระกุ
อ๋อ
อ๋อเหมือนเราเรียนจากท่านเราก็เลยได้รับ
เหมือน ใช่
เราก็ได้
อิทธิพล
ใช่ใช่
รับอิทธิพลมาจากตรงนั้นนะฮะ
จากท่านมาด้วย
ซึมซับไงว่าเราชอบพระกุ
ครับผม
พระกุก็เลยชอบพระกุสนิมแดง
ครับ
อืม
แล้วก็อยากได้แต่สมัยก่อนองค์หนึ่ง 2-3 แสนสำหรับเรานี่มันมหาศาล
โอ้โหเด็ก 20
โอ้โห
มาก
ตอนนั้นเรียนเฉยๆไม่ทำงานด้วย
ยังไม่ได้ทำงานครับขอ
แล้วเงินที่ไหนมาเปิดแผงพระ
ผมยังไม่ได้เปิดแผงครับ
อ๋อไม่ได้เปิดด้วย
ผมทำงานอยู่ที่บ้าน